คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ยิ่งเรารักเขามากเท่าไหร่ ยิ่งกลัวเสียเขาไป ยิ่งพยายามอยู่ข้างเขาตลอดเวลา แต่สุดท้ายกลับเป็นเราที่เจ็บเอง เคยเจอไหมคะ ผู้หญิงที่ทุ่มเททุกอย่าง ว่างเมื่อไหร่ก็รีบหาเขา พร้อมเสมอสำหรับเขา แต่ผู้ชายกลับเริ่มเฉย เริ่มไม่ตื่นเต้น เริ่มไม่คิดถึงเหมือนวันแรกๆ นี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีนะคะ แต่เป็นเพราะคุณลืมวางตัวในแบบที่หัวใจผู้ชายโหยหา ในเชิงจิตวิทยาความรัก สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายรักและคิดถึงผู้หญิงอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่การอยู่ให้ใกล้ตลอดเวลา แต่คือการเป็นผู้หญิงที่มีโลกของตัวเอง ผู้หญิงที่มีชีวิตของตัวเอง มีความสุขของตัวเอง มีเป้าหมาย มีพื้นที่ มีความฝัน โดยไม่เอาหัวใจทั้งหมดไปวางไว้ที่ผู้ชายเพียงคนเดียว เพราะมนุษย์ทุกคนจะโหยหาสิ่งที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเขาตลอดเวลา และจะเห็นคุณค่าเมื่อสิ่งนั้นไม่ใช่ของที่หยิบได้ง่ายๆ ลองสังเกตดูนะคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายรักมากๆ มักไม่ใช่คนที่ตามเขาตลอด แต่เป็นคนที่เขารู้ว่า ถ้าเขาไม่รักษาไว้ เขาอาจเสียเธอไป การมีโลกของตัวเองไม่ใช่การเมินเฉย ไม่ใช่การเล่นตัว และไม่ใช่การทำให้เขารู้สึกไม่สำคัญ แต่คือการบอกเขาอย่างเงียบๆว่า ฉันรักคุณนะ แต่ฉันก็รักตัวเองเหมือนกัน เมื่อคุณยังมีรอยยิ้มโดยไม่ต้องรอเขา ยังมีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งเขาตลอด ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่เขาจะละเลยได้ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณในวันที่คุณไม่ว่าง เริ่มโหยหาเสียงของคุณในวันที่คุณกำลังใช้ชีวิตของตัวเองอย่างมีความสุข และสิ่งนี้แหละค่ะ คือแรงดึงดูดที่ลึกที่สุด แรงดึงดูดที่ไม่ต้องอ้อน ไม่ต้องเรียกร้อง ไม่ต้องร้องขอความรัก ผู้หญิงที่มีโลกของตัวเอง คือผู้หญิงที่ผู้ชายกลัวเสีย เพราะเขารู้ว่าคุณไม่ใช่คนที่รอเขาอยู่ที่เดิมตลอดไป แต่เป็นคนที่เขาต้องรีบเดินเข้ามาหา ถ้าไม่อยากหลุดจากโลกของคุณ จำไว้นะคะ ความรักที่ทำให้ผู้ชายโหยหา เริ่มต้นจากผู้หญิงที่ไม่ว่างตลอด แต่มีค่าเสมอ และนี่เป็นเพียงข้อแรกเท่านั้นค่ะ ยังมีอีกหลายวิธีของการวางตัว ที่ทำให้ผู้ชายรักคุณลึกขึ้น คิดถึงคุณหนักขึ้น และไม่อยากเสียคุณไปง่ายๆ ถ้าคุณเคยเจอความรักที่ทำให้คุณเผลอลืมคุณค่าตัวเอง ขอให้บทนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการกลับมารักตัวเองอีกครั้งนะคะ
ข้อที่ 2 วางตัวไม่ตาม ไม่ถาม ไม่เร่ง แต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเสมอ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมคะ พอเริ่มรักใครสักคน ใจก็เริ่มไม่เป็นของตัวเอง เขาหายไปนิดเดียวก็คิดมาก เขาตอบช้าหน่อยก็ใจสั่น คำถามเต็มหัวไปหมดว่า เขายังสนใจเราอยู่ไหม เขาเปลี่ยนไปหรือเปล่า และสุดท้าย สิ่งที่เราทำคือการตาม ตามถาม ตามง้อ ตามความรู้สึกของเขาจนลืมความรู้สึกของตัวเอง ในมุมของจิตวิทยาความรัก ผู้ชายไม่ได้หนีเพราะผู้หญิงไม่ดีนะคะ แต่เขาหนีจากความรู้สึกว่า เขากำลังถูกกดดันทางอารมณ์ ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ชอบความรักที่ทำให้เขารู้สึกต้องรับผิดชอบความรู้สึกของใครตลอดเวลา ไม่ชอบถูกถาม ไม่ชอบถูกเร่ง และไม่ชอบความรู้สึกว่า ถ้าเขาไม่ตอบ จะมีใครสักคนเจ็บ ผู้หญิงที่วางตัวได้น่าหลงใหล คือผู้หญิงที่ไม่ตามแต่ไม่เย็นชา ไม่ถามแต่ไม่หายไป ไม่เร่ง แต่ไม่ปล่อยให้ความสัมพันธ์เลื่อนลอย เธอจะให้พื้นที่เขาหายใจ โดยที่ยังทิ้งความอบอุ่นไว้เสมอ เช่น ถ้าเขาเงียบไป เธอไม่ถามว่าทำไมไม่ทัก แต่เธอจะพูดเบาๆว่า วันนี้หวังว่าคุณจะสบายดีนะ ประโยคแบบนี้ไม่กดดัน ไม่เรียกร้อง แต่กลับฝังอยู่ในใจผู้ชายได้นานมาก เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณไม่ใช่ผู้หญิงที่ต้องคอยปลอบใจ แต่เป็นผู้หญิงที่เขาอยากกลับมาหาเอง เมื่อคุณไม่ตาม ผู้ชายจะเริ่มมองหา เมื่อคุณไม่เร่ง เขาจะเริ่มอยากขยับเข้ามาเอง และเมื่อคุณไม่ถามมาก เขาจะเริ่มอยากเล่าให้คุณฟัง นี่คือธรรมชาติของหัวใจผู้ชายค่ะ ยิ่งเขารู้สึกว่าเขามีอิสระที่จะเลือกคุณ เขาจะยิ่งเลือกคุณจากใจจริง ผู้หญิงที่ผู้ชายคิดถึงมาก ไม่ใช่คนที่ส่งข้อความทั้งวัน แต่คือคนที่เขารู้สึกว่า แค่คิดถึงก็สบายใจ เธอไม่ทำให้เขารู้สึกผิด ไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แต่ทำให้เขารู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้เธอคือที่พักใจ แล้ววันหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นจะเริ่มถามตัวเองว่าทำไมเราถึงคิดถึงเธอจัง ทั้งที่เธอไม่ได้เรียกร้องอะไรเลย เพราะความโหยหาไม่ได้เกิดจากการตาม แต่มันเกิดจากความรู้สึกดีที่ขาดหายไป จำไว้นะคะ ความรักที่ยั่งยืนไม่ใช่การรั้ง แต่คือการทำให้เขาอยากอยู่ ผู้หญิงที่วางตัวแบบนี้จะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหายไป เพราะถ้าเขาหายไป เขาจะเป็นฝ่ายคิดถึงคุณก่อนเสมอ และนี่ก็เป็นเพียงข้อที่ 2 เท่านั้นค่ะ ยังมีวิธีวางตัวอีกหลายมุม ที่ทำให้ผู้ชายรักคุณลึกขึ้น ผูกพันขึ้น และไม่อยากปล่อยคุณไปง่าย ๆ ถ้าคุณเคยเหนื่อยกับการเป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียว ขอให้ข้อนี้เป็นการอนุญาตให้คุณพัก และให้เขาเดินเข้ามาหาคุณบ้างนะคะ
ข้อที่ 3 วางตัวให้คุณค่าแต่ไม่ผูกมัดด้วยอารมณ์ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ยิ่งรักใครมาก ยิ่งเผลอเอาความคาดหวังทั้งหมดไปวางไว้ที่เขา เผลอผูกความสุข ผูกความเสียใจ ผูกความหวังไว้กับการกระทำของเขาคนเดียว เขาดีเรามีความสุข เขาเงียบ เราทุกข์ เขาเปลี่ยน โลกทั้งใบของเราก็เหมือนจะพัง นี่คือจุดที่ผู้หญิงหลายคนไม่รู้ตัวเลยว่า ตัวเองกำลังผูกมัดผู้ชายด้วยอารมณ์ โดยที่คิดว่ามันคือความรัก ในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ ผู้ชายไม่ได้กลัวความรัก แต่เขากลัวความรู้สึกว่า เขาต้องรับผิดชอบอารมณ์ของใครสักคนตลอดเวลา เมื่อผู้ชายรู้สึกว่า แค่เขาเหนื่อยก็มีคนหนึ่งกำลังทุกข์ แค่เขาเงียบก็มีคนหนึ่งกำลังร้องไห้ หัวใจของเขาจะเริ่มถอยโดยอัตโนมัติ ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายรักและคิดถึง คือผู้หญิงที่ให้คุณค่าเขา แต่ไม่ฝากหัวใจทั้งดวงไว้ที่เขา ไทยชื่นชมเขาได้ ขอบคุณเขาได้ ซาบซึ้งในสิ่งที่เขาทำให้ได้ แต่ไม่เอาความรู้สึกทั้งหมดไปผูกไว้กับเขา เช่น เธอไม่พูดว่า ถ้าไม่มีคุณฉันอยู่ไม่ได้ แต่จะพูดว่า มีคุณแล้วชีวิตฉันอบอุ่นขึ้น ประโยคเล็กๆ แบบนี้ต่างกันมากในความรู้สึกของผู้ชาย ประโยคแรกทำให้เขารู้สึกหนัก เหมือนถูกแบกหัวใจใครไว้บนบ่า แต่ประโยคหลังทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า โดยไม่ต้องรับภาระทางอารมณ์ ผู้ชายจะโหยหาผู้หญิงแบบไหน คุณรู้ไหมคะ เขาจะโหยหาผู้หญิงที่อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดี แต่ถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ ก็ยังรู้ว่าเธอโอเคกับชีวิตของตัวเอง เพราะนั่นหมายความว่า เขาอยู่กับคุณด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่ด้วยความสงสาร หรือความรู้สึกผิด เมื่อคุณไม่ผูกมัดเขาด้วยอารมณ์ เขาจะเริ่มผูกใจตัวเองเข้ามาหาคุณ โดยที่คุณไม่ต้องขอ เขาจะเริ่มคิดถึงคุณ เพราะคุณทำให้เขารู้สึกสบาย ไม่ใช่เพราะเขากลัวว่าคุณจะเสียใจ จำไว้นะคะ ความรักที่ทำให้ผู้ชายอยู่ ไม่ใช่ความรักที่ร้องไห้ร้างเขาไว้ แต่คือความรักที่ทำให้เขารู้ว่า อยู่กับคุณแล้วใจเขาเบา ผู้หญิงที่วางตัวแบบนี้จะไม่ต้องเรียกร้องความชัดเจนตลอดเวลา เพราะความสม่ำเสมอของเธอจะค่อยๆทำให้ผู้ชายอยากชัดเจนเอง และที่สำคัญที่สุด ผู้หญิงที่ไม่เอาอารมณ์ไปผูกมัดใคร คือผู้หญิงที่มีพลัง มีศักดิ์ศรี และมีเสน่ห์ในแบบที่ผู้ชายลืมไม่ลง
ข้อที่ 4 วางตัวไม่คาดหวังคำตอบทันที แต่ทิ้งความรู้สึกดีไว้เสมอ คุณเคยเป็นไหมคะ ส่งข้อความไปแล้ว สายตาก็เผลอมองหน้าจอซ้ำๆ ใจเต้นทุกครั้งที่แจ้งเตือนดัง และพอเขาไม่ตอบทันที หัวใจก็เริ่มถามตัวเองว่า เราทำอะไรผิดหรือเปล่า
ความจริงแล้ว สิ่งที่ทำให้ความรักเหนื่อย ไม่ใช่การรอ แต่คือการคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่ใจเราต้องการในเวลานั้น ในมุมของจิตวิทยาความสัมพันธ์ ผู้ชายจำนวนมาก ไม่ตอบช้า เพราะไม่รัก แต่เพราะเขาอยากอยู่กับสิ่งที่ทำตรงหน้า และไม่อยากให้ความรักกลายเป็นภาระที่ต้องตอบให้ทันเวลา ผู้หญิงที่วางตัวได้อย่างน่าหลงใหล คือผู้หญิงที่ไม่เร่งคำตอบ แต่ไม่ทำให้ความสัมพันธ์เย็นชา เธอเข้าใจว่า ความรักไม่ใช่บทสนทนาที่ต้องตอบโต้ตลอดเวลา แต่คือความรู้สึกดีที่ยังอยู่แม้ในความเงียบ แทนที่จะถามว่าทำไมไม่ตอบ เธอเลือกจะพูดว่า ไว้คุยกันตอนคุณว่างนะ ประโยคแบบนี้ไม่กดดัน ไม่บังคับ แต่กลับทำให้ผู้ชายรู้สึกสบายใจ และอยากกลับมาตอบด้วยตัวเอง เมื่อคุณไม่คาดหวังคำตอบทันที ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่ต้องหนี ไม่ต้องป้องกันตัว ไม่ต้องระวังอารมณ์คุณตลอดเวลา และเมื่อเขารู้สึกปลอดภัย เขาจะเริ่มคิดถึงคุณในแบบที่ลึกขึ้น เพราะความคิดถึงไม่ได้เกิดจากการคุยทั้งวัน แต่มันเกิดจากความรู้สึกดีที่ถูกทิ้งไว้ในใจ ผู้หญิงที่ทิ้งความรู้สึกดีไว้เสมอ คือผู้หญิงที่ต่อให้ไม่ได้คุยกันนาน ผู้ชายก็ยังนึกถึงด้วยรอยยิ้ม ลองคิดดูนะคะ ถ้าเขารู้ว่า ไม่ว่าตอนไหนที่เขากลับมา เขาจะเจอคุณในเวอร์ชั่นที่อ่อนโยน ไม่งอแง ไม่โกรธ ไม่ประชด หัวใจผู้ชายจะอยากกลับมาหาคุณเอง โดยไม่ต้องถูกเรียก จำไว้นะคะ ความรักที่ดีไม่ใช่การคุมเวลา แต่คือการเข้าใจจังหวะของกันและกัน ผู้หญิงที่วางตัวแบบนี้จะไม่ต้องไล่ตามคำอธิบาย เพราะการกระทำของผู้ชายจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้นเอง และที่สำคัญ คุณจะไม่เหนื่อย ไม่กังวล และไม่ต้องคอยย่อหัวใจตัวเอง เพื่อรอใครสักคน
ข้อที่ 5 วางตัวอ่อนโยน แต่มีขอบเขต ยิ่งใจดี ยิ่งต้องไม่ยอมเสียตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหมคะ ยิ่งเราเป็นคนดี ยิ่งเราเข้าใจ ยิ่งเราให้อภัย ทำไมบางครั้งกลับรู้สึกว่าเขาเริ่มเห็นเราเป็นเรื่องธรรมดา หลายผู้หญิงเข้าใจผิดว่าการรักใครสักคนคือการยอมทุกอย่าง ไม่โกรธ ไม่งอแง ไม่พูดในสิ่งที่ตัวเองอึดอัด แต่ในมุมของจิตวิทยาความรัก ผู้ชายไม่ได้รักผู้หญิงที่ยอมมากที่สุด เขารักผู้หญิงที่อ่อนโยนแต่เคารพตัวเอง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึก ไม่ใช่คนที่เสียงดัง ไม่ใช่คนที่เอาแต่เรียกร้อง แต่คือคนที่รู้ว่าอะไรควรรับ และอะไรควรปฏิเสธอย่างสงบ การมีขอบเขต ไม่ใช่การทำตัวแข็ง ไม่ใช่การทำให้เขากลัว แต่คือการบอกเขาอย่างชัดเจนว่า หัวใจฉันมีค่า
เช่น ถ้าเขาพูดจาทำร้ายจิตใจ เธอไม่เงียบแล้วเก็บมาร้องไห้คนเดียว แต่เธอจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง ๆ ว่าคำพูดแบบนี้ฉันไม่โอเคนะ แค่นี้เองค่ะ ไม่ต้องดราม่า ไม่ต้องขึ้นเสียง แต่หนักแน่นพอที่จะทำให้ผู้ชายรู้ว่า เขาไม่สามารถทำอะไรก็ได้กับคุณ ผู้ชายจะรู้สึกอย่างไรเมื่ออยู่กับผู้หญิงแบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาต้องระวังใจ ไม่ใช่ระวังว่าจะเสียคุณ แต่ระวังว่าจะทำคุณเจ็บ และความรู้สึกแบบนี้จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นความผูกพัน เป็นความเคารพ และกลายเป็นความรักที่ลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงที่อ่อนโยนแต่มีขอบเขต จะไม่ต้องพูดคำว่า อย่าทำแบบนี้อีกนะ ซ้ำๆ เพราะแค่ครั้งเดียวผู้ชายก็จะจำได้ จำไว้นะคะ ความรักที่ทำให้ผู้ชายโหยหา ไม่ใช่ความรักที่เขาคุมได้ แต่คือความรักที่เขาอยากรักษา เมื่อคุณไม่ยอมเสียตัวเอง ผู้ชายจะเริ่มกลัวเสียคุณ และความกลัวแบบนี้ไม่ใช่ความกลัวจากการบังคับ แต่เป็นความกลัวจากการเห็นคุณค่า
ข้อที่ 6 วางตัวไม่พยายามเป็นทุกอย่างให้เขา แต่เป็นตัวเองในแบบที่สบายใจ คุณเคยเป็นไหมคะ ตอนเริ่มรักใครสักคน เผลอพยายามปรับตัวเองทุกอย่าง ชอบในสิ่งที่เขาชอบ เงียบในสิ่งที่เขาไม่อยากฟัง เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้เขาอยู่ หลายผู้หญิงคิดว่า ถ้าเราดีพอ ถ้าเราพยายามมากพอ เขาจะไม่ไปไหน แต่ในความจริงทางจิตวิทยาความรัก ผู้ชายไม่ได้ผูกพันกับผู้หญิง เพราะเธอพยายามมากที่สุด เขาผูกพันเพราะเธอเป็นตัวเองอย่างมั่นคง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึก ไม่ใช่คนที่พยายามเติมเต็มทุกช่องว่างในชีวิตเขา แต่เป็นคนที่มีตัวตนของตัวเอง ชัดเจนและไม่กลัวว่าใครจะไม่ชอบ เมื่อคุณไม่พยายามเป็นทุกอย่างให้เขา ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่า เขาอยากเป็นฝ่ายพยายามเพื่อคุณบ้าง เพราะความรักที่สมดุลไม่ใช่การให้ฝ่ายเดียว แต่คือการอยากให้กันทั้งสองฝ่าย ลองสังเกตดูนะคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายคิดถึงมากๆ มักไม่ใช่คนที่คอยถามว่า ฉันดีพอไหม แต่คือคนที่ใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง โดยไม่ขอการอนุมัติจากใคร เมื่อคุณไม่ลดตัวเอง ไม่ฝืน ไม่เกรง ไม่กลัวว่าจะเสียเขาไปทุกวินาที คุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่เขารู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และความสบายใจนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของความโหยหา เพราะผู้ชายอาจเจอผู้หญิงสวย ผู้หญิงเก่ง หรือผู้หญิงที่พยายามมากมายได้ทั่วไป แต่ผู้หญิงที่ทำให้เขาเป็นตัวเองได้ โดยไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกกดดัน ไม่ต้องพิสูจน์อะไร ผู้หญิงแบบนี้เขาจะคิดถึงแม้ในวันที่ไม่ได้คุยกัน
จำไว้นะคะ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ทิ้งตัวเองเพื่อให้ใครรัก เมื่อคุณรักตัวเองมากพอ ผู้ชายจะสัมผัสได้ และเขาจะเริ่มกลัวว่า ถ้าเขาไม่รักษาคุณไว้ จะมีคนอื่นมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ
ข้อที่ 7 วางตัวรักอย่างสงบ ไม่กลัวเสีย แต่ไม่ยอมเสียคุณค่า คุณเคยสังเกตไหมคะ ผู้หญิงบางคนไม่ได้พยายามรั้งใครไว้ ไม่ได้ถามหาความชัดเจนทุกวัน ไม่ได้แสดงความกลัวว่าจะถูกทิ้ง แต่ผู้ชายกลับอยู่กับเธออย่างมั่นคง และไม่ลากจากไปไหน ผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้รักน้อย แต่เธอรักอย่างสงบ ความรักอย่างสงบคือการรักโดยไม่เอาความกลัวนำทาง ไม่รักด้วยความระแวง ไม่รักด้วยความกังวล และไม่รักด้วยการยอมเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง ในเชิงจิตวิทยาความรัก ผู้ชายจะผูกพันกับผู้หญิงที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับเธอแล้วใจนิ่ง เพราะโลกของผู้ชายเต็มไปด้วยการแข่งขัน ความคาดหวัง และแรงกดดัน ถ้าเขากลับมาเจอความรักที่วุ่นวาย หัวใจเขาจะอ่อนล้า แต่ถ้าเขากลับมาเจอผู้หญิงที่มีพลังนิ่ง เข้าใจ ไม่ดึง ไม่ผลัก เขาจะเริ่มไม่อยากไปไหน ผู้หญิงที่รักอย่างสงบจะไม่ขู่ด้วยการจากลา ไม่ทดสอบความรัก และไม่ใช้ความเงียบเป็นอาวุธ เธอจะพูดความรู้สึกของตัวเองอย่างตรงไปตรงมา แต่ไม่ใช้อารมณ์เป็นตัวบังคับ เธอจะรักเต็มที่ แต่ก็พร้อมยืนได้ด้วยตัวเอง หากวันหนึ่งความรักนั้นไม่ใช่ และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายกลัวเสียเธอมากที่สุด ไม่ใช่เพราะเธออ่อนแอ แต่เพราะเธอเข้มแข็ง ไม่ใช่เพราะเธอร้องขอ แต่เพราะเธอไม่จำเป็นต้องขอ เมื่อผู้ชายรู้ว่า คุณเลือกเขาไม่ใช่เพราะคุณอยู่ไม่ได้หากไม่มีเขา แต่เพราะคุณอยากอยู่ เขาจะรู้สึกว่าความรักนี้มีคุณค่า เขาจะคิดถึงคุณไม่ใช่เพราะความเคยชิน แต่เพราะความผูกพันที่เขาไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร จำไว้นะคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายโหยหา ไม่ใช่ผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ แต่คือผู้หญิงที่ไม่ทิ้งตัวเองเพื่อให้ใครรัก
สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้ผู้ชายรักใครสักคนจนถอนใจไม่ออก ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่ความพยายาม และไม่ใช่การทุ่มเทจนหมดหัวใจ แต่คือพลังของผู้หญิงที่รู้คุณค่าของตัวเอง ตลอดทั้ง 7 ข้อที่ผ่านมา คุณอาจเริ่มเห็นบางอย่างชัดขึ้น ว่าความรักที่ทำให้ผู้ชายโหยหา ไม่ใช่ความรักที่คอยตาม คอยถาม คอยกลัว หรือคอยยอม แต่เป็นความรักที่นิ่ง ลึก และมั่นคงจากข้างใน ผู้หญิงที่มีโลกของตัวเอง ไม่ว่างตลอด แต่มีค่าเสมอ ผู้หญิงที่ไม่เร่ง ไม่กดดัน แต่ทิ้งความรู้สึกดีไว้ในใจ
ผู้หญิงที่ให้คุณค่า แต่ไม่ผูกมัดใครด้วยอารมณ์ ผู้หญิงที่อ่อนโยน แต่มีขอบเขต ผู้หญิงที่ไม่พยายามเป็นทุกอย่างให้ใคร แต่เป็นตัวเองอย่างสบายใจ และสุดท้าย ผู้หญิงที่รักอย่างสงบ ไม่กลัวเสีย แต่ไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีของหัวใจตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้คือผู้หญิงที่ผู้ชายยิ่งห่าง ยิ่งคิดถึง ยิ่งนิ่ง ยิ่งโหยหา เพราะเธอไม่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด ไม่ทำให้เขารู้สึกผิด และไม่ทำให้เขารู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอารมณ์ใครตลอดเวลา เธอทำให้เขารู้สึกว่าอยู่กับเธอแล้วใจเบา และความรู้สึกแบบนี้หายากมากในโลกของความรัก เพราะวันนี้คุณกำลังรักใครสักคนและรู้สึกเหนื่อย รู้สึกพยายามอยู่ฝ่ายเดียว รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่เป็นตัวเอง ขอให้คลิปนี้เป็นเหมือนมืออ่อนๆ ที่วางลงบนหัวใจคุณ แล้วบอกคุณเบาๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องพยายามมากขนาดนั้นเพื่อให้ใครสักคนอยู่ คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณต้องวิ่งตาม ไม่ทำให้คุณต้องกลัว และไม่ทำให้คุณต้องลดคุณค่าของตัวเอง และถ้าเขาไม่เลือกคุณในวันที่คุณเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ นั่นไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ แต่เป็นเพราะเขาไม่ใช่คนที่เหมาะจะอยู่ในโลกของคุณ จำไว้นะคะ ผู้หญิงที่มีค่าที่สุด ไม่ใช่ผู้หญิงที่ถูกรักมากที่สุด แต่คือผู้หญิงที่ไม่ทิ้งตัวเองเพื่อให้ใครรัก ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณรู้สึกเบาขึ้น เข้มแข็งขึ้น หรือกลับมารักตัวเองมากขึ้นแม้เพียงนิดเดียว ขอให้คุณรู้ว่า คุณมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าความรักครั้งไหนจะจบลงอย่างไร ขอให้ความรักครั้งต่อไปของคุณเป็นความรักที่ไม่ทำให้คุณต้องฝืน ไม่ทำให้คุณต้องเจ็บ และไม่ทำให้คุณต้องลืมว่าคุณคือใคร ขอบคุณทุกหัวใจที่อยู่ตรงนี้จนจบคลิปนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ที่ The Power of Love พื้นที่เล็กๆสำหรับผู้หญิงที่อยากรักอย่างเข้าใจ และไม่ทิ้งคุณค่าของตัวเอง